อยู่กับ SLENDYTUBBIES ภาค3 part ที่3
ไอ้เหี้ยผีเริ่มแหนกละไอ้หายไอ้นั่น
ต่อจาก part ที่แล้วเลย
ผีไปไหนแล้ววะ
โคตรเก่งเลยไอ้เหี้ยจูแบบโปรลีกจูแบบ
เพื่อนก็กรีดการ์ดกันอยู่เลยเดี๋ยวผมเข้ามาจอยแบบ
เย้
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออ
ตัดไปในเกมนะฮะ
โอ้ตอบมาโอ้แล้วตายแล้วโอ้
กูมาแล้วเพื่อนๆ อ้าว สวัสดีเพื่อนๆ
เดินลงน้ำโอม
เสียงอะไรวะ อุ้ย อุ้ยนั่นมันตัวอะไร
น้ำกินสำหรับคน
My God
เฮ้ยถ้วยเดียวเนี่ยมึงหากันเลยเร็วดิ
กิน
อู้เสียงรถเสียงรถโอ้งั้น
น้ำกินคน
โอ้ ท่อดังท่อดัง
โอ้ผีแง้นนี่ว่ะ
ไอ้นั่นทำเหี้ยเบิร์กระดึบบันไดเหรอ
ผีแง้น
แง่
โอ้แง้นแง้นเหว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 นโอ้ไปแล้ว
เริ่มโดนกูจุกละ มันเริ่มหัวแล้วแต่มันไม่มีหัวมันเริ่มมีหัวละ
แล้วมันตามมึงได้ไงวะมันไม่มีหัวซะหน่อย
ผีแม่ง
มันโดนกูจุกอยู่มันโดนกูจุกอยู่
เด็กแว้นเก่าไอ้เหี้ย
โดนกูจุกอยู่
เออกูดูอยู่สู้ๆ
กูจุกโคตรโหดไอ้
เออเออ
เย้ สู้เย้
เออเออแต่กูนั่งดูเองเดี๋ยวกูนั่งดู
เก่ง จุกเก่งแบบไทยลีก
แล้วมึงเล่ามาทำไมเล่าไอ้เหี้ย
แง
ไอ้เหี้ยวงแตก
แงนแงนแงนใครจะไปหาผีบ้างเฮ้ย
เออ แล้วถ้วยอันนึงอยู่ไหน
เออเจ้าสุดท้ายอยู่ไหนวะ
ช่วยกันหาดิฮัลโหล
อยู่กับผีเปล่าผีแม่งแดกถ้วยไป
ที่บอกมึงชอบเก็บเลย
ด่านนี้แหลกๆว่ะ
ไม่
กูอัดแล้วแหลกอ่ะ อุ้ยใครวะ
ไม่
ไม่แหลก
แล้วผีไปไหนแล้ววะ
ไม่
ไม่เฮียอะไรวะ
TikTok ไอ้เหี้ย
ไหนผี
ไม่
มึงก็หาผีดีมันไปเฝ้าถ้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่
เอ้ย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 ตึกนี้หรือเปล่าเนาะ
ไม่ดีเอง
อุ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เห็นถ้วย
ด้วย
เห็นผี
โอ้ไอ้เหี้ยนี้ส่งถ้วย
กูเดินตามมันอยู่เนี่ยระวัง มันอยู่ข้างบนอ่ะ
ถ้วย
อู้ยแงงแงงแงมันสตาร์ทเครื่องแล้ว
เกมนี้ปวดกาชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ได้ถ้วยเหรอได้ถ้วยเหรอ
เออ
โอ้ผีอ่ะไม่น่ากลัวเลย
โอ้ผีได้คดีอ่ะโอ้แม่
แหละ
ไม่น่ากลัวเลยเออ
เราเหลือกี่ด่านวะถ้าเราเล่นจบแล้วลบทิ้งแม่งเลยเหี้ย
ไม่ต้องลบไปลบ
น้อยมึงเก็บตังค์มึงขอตังค์ยายกูไปซื้อนาทีอะไรวะ
อีคานมันไม่ให้อ่ะ
อะไรวะเกลิมอดดิ
อะไร
สนุกกว่านี้เยอะมีจำสแกร์เยอะด้วย
เออเดี๋ยวค่อย
โอ้เอาไปซื้อพับจีโอ้ปัญญาอ่อน
คัด มันแล้วรอก่อนเพื่อนๆรอก่อน
ตามมึงอยู่
รู้สึกก็ลอยรู้สึกก็ลอยตามมันอยู่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กูว่าถ้วยแม่งอยู่ข้าง
อุ้ย เปิดมาเจอผีเลยอุ้ยไม่ขาดด้วยพ่อมึงอะมาแล้ว
เอาอย่างนี้เร็วโอ้โห สายไอ้เหี้ยลึกที่ไหน
มาตามกูมาตามกูมันมาแล้ว
เหี้ย มึง แต่ว่าตามมึงหลอกกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เรียกตามกูตามกู มันตามกู
เอ้า
ตามกูตาม
เอ้าชนายตาย
อุ้ย เอ้าใครตาย
เตะเตะเหี้ยปิว
กูตายได้ไงวะ
อยู่หมดตัวนึง ไหนข้างหลังมึงไหนข้างหลังมึง
อุ้ย
ไม่มีสองตัว
เกมนี้คืออะไรเกมนี้จุดประสงค์ของมันก็คือ
หาถ้วย
เย้ เก็บถ้วย
เก็บไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผีเป็นที่อะไรกับถ้วยวะ
กูกล้องมาอยู่วิ่งไปที่เรา
อุ้ยโอ้โหท่อ
โอ้โหไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ท่ออะไรเนี่ย ฮัลโหล
เข้าไปรอดเถอะ
ท่อนำพา
มุดท่อไปล่อเธอหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยทางนี้โอมทางนี้ ทางนี้อ่ะ เอ้า
นี่
เฮ้ยถ้วยถ้วยถ้วยเจอถ้วยแล้ว
โอ้โม เดี๋ยวไอ้ไหนหลอกเราไปหาถ้วยไป
ใช่
แล้วผีไปไหนล่ะ
คือแผน
ไปไหนไปไหนล่ะ
เฮ้ยนี่ไงถ้วย
เดี๋ยวนี่
โอ้ผีกระจอกวะเหลือ5ถ้วยแล้วอะไรวะ อุ้ย
ทำไมกรีดใกล้กู
เออนั่นดิ
เดี๋
อุ้ยกูเห็นละ
ยวเราลองหลายโหมดไหม
โอมหลัง
เออลองหลายๆ
โอมหลังโอมหลัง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 โอ้ยมือนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่เข้า
เฮ้ยอย่าบังดิเหี้ย เย้ เฮ้ยพี่หายแล้วพี่หายแล้วพี่หายแล้ว
กูเห็นมันกำลังลงบันไดมันกำลังลงบันได ไอ้นายข้างล่างมึงอะ
ฮะ
ข้างหลังเลยข้างหลัง
ไม่เห็นมี มันจะพาเราไปหาถ้วย
เนี่ยถ้วยอยู่
ไปถ้วยอยู่ข้างบนน่ะเห็นปะ กูเห็นข้าง
เหี้ยเลยเฮ้ยเนี่ยคอนไบอะไรขึ้น
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
เป็นทันแล้ว
เฮ้ยนี่ถ้วยข้างล่างเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
โอ้ โอ้เกมโอ
อุ้ย
โอ้
อู้มันมาแล้วมันมาแล้ว
505โดนแน่505โดนแน่
ว่า แปลกับแมงป่องนี้อ่ะแล้วเกิดมาเป็น
กดไป
<laughs> พ่อมึงอะ
มันก็แค่หน้าค่าย
<coughs>
เฮ้ยใครเข้ามา
คนแปลงหน้าเข้ามาปล่อยมันเถอะเกมจะจบละ
เตะแล้ว
หาถ้วยอันเดียวเอง
มึงช่วยกูหาถ้วยดิ
กูหาอยู่เนี่ย
ได้แล้ว
อุ้ย อ้าว ใครโดนแดกวะ
บัดดี้ฮอปบัดดี้ฮอปบัดดี้ฮอป แต่ว่ามันจะไม่ได้ฆ่ากูหรอกเลย
อยู่ตรงนี้ผีก็แดกกูไม่ได้ละ
อ่าจบแล้ว
เย็ดเด้
จบแล้วออกไปออกไปเข้ามาเฮีย
จอก
<laughs>
จอก
มาแล้วฮะ อุ้ย ได้อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย ด่าน
ด่านมันเป็นยังไง
มันเป็นแบบมืดๆ
มืดๆอ่ะ
มันมือลง
โล่งๆไม่มีอะไรเลย
เขาหัวเราะวะ
เฮ้ยไอ้นี่นี่อะไรอ่ะ
มันมีมุมมืดที่กูไปไม่ได้บางทีอ่ะ
มึงวิ่งมาหากูบ้างดิ
ไอ้นายข้างหลังมึง
เลย พวกมึงเลข อะไรกันมั่ง
กู 66อ่ะกูเลย66
บอกก่อน 66แล้วก็
อะไร
6อย่างเดียว6 2ตัว
อะไรอ่ะสว่างสว่าง
เฮ้ยอะไรไกลๆเห็นปะ
เฮ้ย อะไรอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรขาวๆอะไกลๆอะ
ก็สื่อปะ เฮ้ยอาวุธปืน
ไอ้ปืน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 
พ่อมึงอะมีปืนด้วยไอ้สัตว์
มีปืนปืนปืนแต่ปืนกันปืน drop ปืน drop
ปืนดับปืนดับปืนดับ
airdrop airdrop airdrop
ตัวอะไรอะ
ปืนดับ
ปืน drop ปืน drop
เฮ้ยกูไม่ใช่ละเริ่มเห็นตีนมาละ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่ามึงตายมึงตายมึงตายมึงมาไม่ได้จะเจอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันหนีดิว่ะไอ้เหี้ยมันเหลี่ยม
ไม่ได้จะเจอ
เดี๋ยวมันเหลี่ยม
ไอ้ถีบแม่งเลยมาดิมาดิ ไอ้เหี้ยน่ะกูถีบเหี้ยได้ไปเลย
มาดิเอากูไม่ลงหรอก
เจ๊เจ๊
อยู่นี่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 
กูเดินไวกว่ามึงอีกนะ
ด่านนี้มันมืดจังวะ
นี่อะไรจ้ะ
บัดดี้ฮอปบัดดี้ฮอปบัดดี้ฮอป
956โดนไล่อ่ะ ใครวะ
เฮ้ยโอ้ตอนที่มันเดินช้าเลยอะ
กูช่วยแล้ว
เก็บเร็วเก็บเร็วกูรออยู่
หาอยู่เนี่ย
ถีบโอ้ไม่โดน
เจอหนึ่งแล้ว
เจ๊กหนึ่งแล้ว
ฆาตกรมันโง่ฆาตกรมันโง่
เจอหนึ่งแล้ว
โอ้ไม่โดนอีกอะ
แล้วมากูไม่ลงหรอก
อีกหนึ่งแล้ว
แต่ทั้งวันอ่ะโอ้กูบอกแค่นี้แหละ
เจอหนึ่งแล้ว
เจอไม่เจออะไรเลย
สตีสตี
ก็มาเถอะโอมกูรอมึงไปไกลกับพวกมันแล้ว
งงว่ะ ปรับด้วยดีกว่า
เออรู้กู
กูเจอหนึ่งแล้ว
กูไม่เจออ่ะ
อุ้ย
กูแม่ง กาฟักไข่
เฮ้ยกูเห็นผีแล้วมันไล่ใครวะ635ระวังเลย <laughs>
ไม่เอาดิเฮีย
มันวิ่งตามหลังมึงอะจริงๆ <laughs> กูเห็น
ไหนวะยังไม่เห็นผีเลยกูยืนเฝ้าถ้วยอยู่เนี่ย
กูเห็นมันอยู่
เฮ้ยอยู่ตรง 66
ไกลๆอะ
น่ากูเห็น66อ่ะ
66กู
โคไปน้อย
เฮ้ยไม่เอานะเพื่อนไม่อย่าไล่กูเลย
ไม่มันไม่อยู่ตรงมึงแต่กูเห็นมึงเฉยๆเห็นตัวมึงเดินอยู่
กูเห็นมันลางๆอยู่ข้างไกลๆอะ
เฮวีมาข้างหลังกูด้วยสัส
กูไม่เห็นที่อะไรเลยตอนนี้
ถ้วยเหลืออีก6 อันอะ
ถ้วย สี่วะ สบายกูเจอหนึ่งละ
ทำไมผีมันเริ่มใกล้กูแล้ววะ
หลอนหน้าเฮ้ย
ผีเฝ้าถ้วยอยู่แล้วต้องมากระทืบผีเว้ย
เออ กูเห็นผีละ
หน้าน่ะเห็นละหน้าเฮียนาย
อืม
หน้ามึงเลย
มันใส่ผ้ากันเปื้อนสีขาวอะ
ไป
ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่เป็นไดโนเสาร์ใหญ่
เห็นมาละเห็นมาละเห็นมาละ
เนี่ย กูเห็นมันละ เนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ย
แต่มึงวิ่งไปชิงถ้วยแล้วมึงก็วิ่งหนีเลยนะเว้ย
ยังไงยังไง
อย่างโอม
มาดิมาดิมันอยู่หน้ากู เอาเลยปะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มองไม่เห็นใครเลยวะ ผีแม่งสายตาสั้นด้วย
มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมแหละ
เรียบร้อย เก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
สวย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 มาตามกูมาตามกู
เก็บเลย เรียบร้อยช่วยไปของพวกกู
ไอ้โยมาตามกู
สาม
ว้าว
กูได้เครื่องแล้วกูเจอเครื่องหนึ่งแล้วกูเจอเครื่องหนึ่งแล้วเลย
ตี โอ้พ่อมึงอ่ะ
สวย
เหลือสี่ ไอ้โอมาตามกูโอ้มึงไม่ตามกูวะ
ไอ้เหี้ยใครอ่ะ
ผีตัวเบลอเลย
อ๋อ66แต่นายน้อย
ไอ้โอมาตามกูอยู่
กูว่าด่านนี้มันยากครับเว้ย
เฮ้ย กูว่าเราเล่นด่านผียักษ์ไหมเอาไหม
เอาดิ
ไอ้โอมาตามกู ไอ้โอมาตามกู
เอาตาเอาตากูมองอะไรไม่เห็นเลยอ๋อ
ทีม
อ่ะมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
ทีม
สติเต็มหน้า
ไอ้เหี้ยโดน
เฮ้ยมันตามใครอะ635
ไม่รู้ตามกูตามกู
Yeah
วิ่งหาตัวอยู่ตอนนี้
yeah
ไอโอมึงตามคนอื่นบ้างดิ
กูจ่ายไม่ได้แล้วกูฉี่ไม่ได้ไปแล้ว
หาไม่เห็นอยู่ที่ไหนวะ
เมื่อมึงหาตัวได้ยังเนี่ย
ทำไม ไม่โดน
มึงหาตัวกันเจอไอ้
ยังอ่ะ
มันเตะกูละมึงละจะโดนกูละไอ้เหี้ยมันเตะจะโดนกูละ
ถีบถีบ
ไม่
เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวยสวยแล้วสี่ถ้วยมันต้องตามกู
ไอ้เหี้ยถีบไปดูนู่นเลยหลังหักเลย
กูไม่เจอถ้วยเลย
เหลือสอง สอง
ถ้วยมันหายากกว่าด่านเนี้ยแม่งมืด
มืดจัดอะมาแล้ว ขาวดำ
เฮ้ยมันตามใครวะ เสียงใกล้
ตามใครไม่มี ไม่ใช่กูด้วย
ไม่แน่ใจว่าใช่กูหรือเปล่า
66อ่ะ66อ่ะใครวะ
กู
น้อย
กูตัวสีแดงใช่เหรอ โม่ไม่มี ไม่มีใครวิ่งมาเลยบ้าเปล่า ตลกแล้วมึงอ่ะ อ้าว
น้อย
นะ
มันออกกูหลุด
น้ำมันตามมึง
เอากูหลุด เอา
ไหนมันอยู่หน้ากู
กูได้
ไหนวะกูมองใครไม่เห็นเลยเนี่ย
หน้ากูอยู่หน้ากูมันอยู่หน้ากู
กูได้ยินเสียงแม่งอยู่ใกล้กูมากเลย
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
เดี๋ยวกูเข้าไปใหม่
แค่แล้วแค่อันเดียวอ่ะเสร็จครบแล้ว
มันอยู่หน้ากู อยู่หน้ากูตรงนี้
แค่อันเดียวเท่านั้น
<coughs> มาแล้ว โอ้เข้ามาเหลือถ้วยเดียวเอง
แต่
เฮ้ย
เดี๋ยว
เสียงด้านขวา
ไล่เก็บกล้องมา
มันอยู่หน้ากูมันอยู่หน้ากูมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
กูเห็นละ
มีมุมมืดที่ไปไม่ได้
มันรู้แล้วมันเอกกูละ
ไอ้ไหนเจอ
กูเห็นละ
เจอ
ทีวีหา
ไอ้ไหนเจอ
ไปตามมา
เอา ไปเข้ามาอีกหนึ่งคน
เฮ้ย เฮ้ยมันมีโคตรไวอะ
วิ่งแจกว่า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 ขี่
กูไม่
วิ่งแจกว่าวิ่งแจกว่า
อีกถ้วยหนึ่งอยู่ไหนวะ
ช่วยท้ายช่วยท้าย
กลับมาหาอยู่เนี่ย
กูไม่เจอ
เจอละ โอม goodbye
สวยลาก่อน
โอม goodbye
เก็บดิ
ไม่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 
โอ้โห จังไรไอ้เหี้ย
ระบบ
ไอ้สัสแม่งออกเกมเลย
โอมไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
Easy มาใครอยากเป็นผีบอก
กูไม่อยากเป็น
ไม่เป็นอะเหี้ยเป็นแล้วอยาก
ลำบากใจ
เล่นเกมนี้มันได้คอนเทนต์เฮ้อะ
เอาอะไรอ่ะ
เอ่อ
อันนี้ดีกว่ามา
จบคลิปแล้วบายไปละ